PSP 2000 นะครับ ตัวนี้เป็น รุ่น 2000 แล้วก็มีเมม 32 กิกไปดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เป็นของเทียบนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันในคลิปนี้ครับ เป็นรุ่น 2000 นะครับ แล้วก็มีเป็นที่ชาร์จแบบเทียบ เดี๋ยว ที่ชาร์จนี่ใช้ได้ปกตินะครับ แต่จะไม่ได้ test ให้ดูเพราะว่า พอดีปลั๊กไม่ว่างนะครับแล้วก็มีเป็น ซองโฟมนะครับ เป็นซองโฟมของ PSP นะครับ เป็น ไม่ใช่ของแท้นะครับ ก็ของตลาดทั่วๆไปนะครับ เป็นเอาไว้พกพาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับเป็น รุ่น 2000 นะครับ เป็นสีดำ Piano Black นะครับ หน้าจอยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ด้านหลังประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น วงแหวนของรุ่น 2000 นะครับ ฝา UMD เปิดได้ปกตินะครับ สภาพให้ดูจากภายนอกก่อนแล้วกันนะครับ หน้าจอก็จะมี รอยขนแมวตาม การใช้งานของมือสองนะครับ มีฝุ่น ในจอบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมเก่าแล้วนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ แต่ว่าพอเล่นจริงรอยขนแมวอะไรก็จะไม่เห็นนะครับ หน้าพวกปุ่มอนาล็อกอะไรพวกนี้ก็สภาพตามที่เห็นนะครับ มีฝุ่นอะไร ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีรอยตกกระทบกระแทกหนักแต่อย่างใด นะครับดูด้านบนบ้างนะครับ ก็จะมี รูชาร์จนะครับ RL ตัวเปิดแลนนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ต่อเน็ตกันอยู่แล้วนะครับ เราเล่น ผ่านเมมนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้มีรอยแตกอะไร นี่นะครับ ด้านล่างก็จะมีรูชาร์จ มีพอร์ตหูฟังนะครับ แต่ว่าตำหนิตัวนี้ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับ ว่าพอดีว่าฝาแบตมันหลวมนะครับ นี่นะครับฝาแบตมันหลวม ต้องหา อะไรอะ เทปมาติดหรือไม่ก็เราก็ไปซื้อฝาแบตใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน หลวมนะครับ เหมือนกับตัวเขี้ยวล็อกมันแตกไปนะครับ อะไรประมาณนั้น หรือไม่ก็ซื้อเคสใสนะครับใน Shopee ก็ได้มา ใส่กรอบเข้าไปนะครับ เวลาเล่นเราก็ต้องจับไว้แน่นๆแน่นๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เครื่องดับ นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นเมมแบบแปลงนะครับ ความจุก็ 32 กิกนะครับ นี่เป็นเมมแบบแปลงนะครับ คุ้มๆ ตัวนี้ 32 กิก เกมแบบเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเปิดเครื่องทดสอบกันนะครับ ตัวนี้ให้ดู System Setting นะครับ Battery Information อันนี้ผมชาร์จไว้เต็มเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตามสภาพของมือสองก็ไม่ได้ยาวนานมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าพกพาได้นะครับ System Information เป็น 5.50 นะครับ Pro MEC นะครับ ก็แปลงเล่นผ่านเมมเรียบร้อย มาดูที่Analog นะครับ test Analog ให้ดู Internet Browser นะครับ รอสักครู่นะครับนี่ครับ ทีนี้เราให้ดูแล้วก็ให้ดูหน้าจอด้วยครับว่า <coughs> ขาวสวยนะครับไม่ได้เหลือง อะไรนะครับแม่ล็อกไม่เดินเองนะครับซ้ายขวาขึ้นลงใช้งานได้ ปกตินะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ดูที่ memory นะครับก็จะมีเกมเยอะนะครับเครื่องนี้เมม 32 จิก Mario นะครับ2ภาค นี่ Street Fighter Alpha Max นะครับ GTA Vice City God of War นะครับมีอะไรกัน Classic อะไรทุกอย่างนะครับ Bomberman Land Tekken 6 นะครับ PES 2017 ปาตาปอน3นะครับปาตาปอนอีกภาคหนึ่งปังย่านะครับ One Piece นะครับ Need for Speed Carbon Metal Slug Double X Monster Hunter นะครับ Harvest Moon Gran Turismo นะครับ God of War อีกภาคหนึ่งแล้วก็มี God Eater นะแล้วก็มีเป็นมินิเกม นะครับต่างๆนี่เกมอะไรไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มอนแซด Assassin's Creed นะครับ Magic Hero นะครับ Naruto Legends Basara นะครับอันนี้ Seven Wonder นะก็มี Harvest Moon นะครับเป็นเกมของ Play 1นะครับ Rockman X4 นะครับ แล้วมี Resident Evil นะครับ นี่ครับ Resident Evil อีก3ภาคนะครับค่อนข้าง เยอะเลยนะครับ เกมเยอะมากครับเครื่องนี้เป็นเมม32 กิกนะครับก็ซื้อไปคุ้มๆแน่นอน โอเคเดี๋ยวมาทดสอบปุ่มที่เกมเดิมแล้วกันนะครับ Metal Slug เดี๋ยวปุ่ม Home ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้ดูด้วยนะครับว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ใครซื้อไปก็คุ้มๆครับเครื่องนี้ อันนี้นะครับปุ่ม Home ปกติปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงปกติ แล้วก็ เพิ่มปรับความสว่างหน้าจอปกตินะครับปุ่มสตาร์ทก็ใช้งานได้ปกติ นี่ครับ เสียงชัดเจนนะครับออกสองฝั่ง ครับ การใช้งานลื่นไหลนะครับ เสียงปืนโอเคนะครับ ครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ ในส่วนของการใช้งาน โอเคก็เดี๋ยวเทสให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ สั้นๆนะครับ สรุปอีกทีนึงนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเครื่องนะครับ เมม 32 จิกมาแล้วก็มีซองโฟมนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ของเทียบ ก็ใครที่สนใจก็ทักมาที่แฟนเพจนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ